ประโยชน์ดีๆ33 ข้อ ของผักชีลาวสุดยอดผักสมุนไพร ใส่แกงอ่อมต่างๆก็เลิศรสลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นพืชล้มลุกลักษณะลำต้นเขียวแตกกิ่งเล็กน้อย บางแตกกอลักษณะใบเป็นใบประกอบแบบขนนกแตกฝอยสีเขียวใบออกเรียงสลับกันกับใบหุ้มนิ่มไม่แข็งลักษณะดอกมีขนาดเล็กเป็นกระจุกสีเหลืองออกเป็นช่อ เมล็ดผลเป็นสีเขียวเมื่อแก่เป็นสีน้ำตาลออกเหลือง มีกลิ่นหอมฉุนเฉพาะขยายด้วยเมล็ดและเงาในที่แตกกอขึ้นได้ดีในดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุและมีความชื้นจะทำให้ต้นอวบสูง หรือแตกกอได้ดี สรรพคุณทางสมุนไพรผักชีลาว แก้อาการท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมแก้ปัสสาวะขัดลดความดันโลหิตสูง ขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการหายใจ แก้หอบหืดและช่วยกระตุ้นให้มีน้ำนมในหญิงให้นมบุตรด้วย ทั้งยังช่วยแก้วิงเวียนอาเจียน เป็นลมขับเหงื่อประโยชน์ของผักชีลาวผักชีลาวยังมีสรรพคุณทางยามากมายที่ช่วยเพิ่มการทำงานของกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหารที่รับประทานแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต ช่วยขยายหลอดเลือดและช่วยกระตุ้นการหายใจได้อีกด้วย สำหรับประโยชน์เต็มๆ 1. มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมาก ช่วยในการชะลอวัย 2ช่วยบำรุงและรักษาสายตาช่วยป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับตาต่างๆ เพราะมีวิตามินเอสูงมาก 3 ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง มีแคลเซียมสูง 4 ใช้เป็นยาบำรุงกำลังชั่วคราวผลแก่ 5 ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย 6 ช่วยลดความดันโลหิตสูง 7 ช่วยยับยั้งหรือช่วยชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง มีสารต่อต้านมะเร็ง 8 ผักชีลาวประโยชน์ช่วยรักษาโรคเบาหวาน สารเบต้าแคโรทีน 9 ช่วยขยายหลอดเลือด 10 ช่วยบำรุงปอดผล 11 ช่วยขับเหงื่อทั้งต้น 12 ช่วยกระตุ้นการหายใจ 13 แก้หอบหืดผล 14 ช่วยแก้อาการไอผล 15 ช่วยแก้อาการสะอึกผล 16 สรรพคุณของผักชีลาวช่วยเพิ่มปริมาณของน้ำนมสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรใบ 17 ช่วยลดอาการโคลิกหรืออาการเด็กร้องร้อยวันซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในเด็กแรกเกิดใบ 18 ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน เป็นลมผล 19 สรรพคุณผักชีลาวช่วยส่งเสริมการทำงานของกระเพาะอาหารใบ 20 ช่วยแก้อาการปวดท้องด้วยการใช้ผลแห้งนำมาบดให้เป็นผงแล้วชงกับน้ำดื่มวันละ 4 แก้ว ผลแก่ 21 ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยการใช้ผลแห้งนำมาบดให้เป็นผงแล้วชงกับน้ำดื่มวันละ 4 แก้ว หรือจะใช้ต้นสดนำมาผสมกับนมให้เด็กอ่อนดื่มแก้อาการก็ได้เช่นกัน ผลแก่ 22 แก้อาการอึดอัดแน่นท้องด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 50 กรัมนำมาเคี่ยวกับน้ำจนข้นแล้วรับประทานต้นสด 23 ช่วยขับลมในลำไส้ด้วยการใช้ผลแห้งนำมาบดให้เป็นผงแล้วชงกับน้ำดื่มวันละ 4 แก้ว ผลแก่ 24 ผักชีลาวสรรพคุณช่วยแก้อาการท้องผูก ด้วยการใช้ใบสดหรือยอดอ่อนนำมาต้มกินเป็นอาหารใบ 25 แก้อาการปัสสาวะขัดด้วยการใช้ใบสดประมาณ 50 กรัมนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นชาใบ 26 ช่วยรักษาไส้ติ่งอักเสบด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 60 กรัมนำมาต้มกับน้ำกินต้นสด 27 ช่วยรักษาฝีเนื้อร้ายด้วยการใบสดนำมาตำแล้วพอกบริเวณที่เป็นฝีวันละ 2 ครั้งใบ 28 ช่วยแก้อาการบวมทั้งต้น 29 ประโยชน์ผักชีลาวช่วยแก้เหน็บชา ทั้งต้น 30 ช่วยทำให้ง่วงนอนผล 31 ผลหรือเมล็ดมีน้ำมันหอมระเหยนำมาผลิตใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เช่นสบู่โลชั่นบำรุงผิว เป็นต้นผล 32 ใบนิยมนำมาใส่แกงอ่อม แกงหน่อไม้ห่อหมกน้ำพริกปลาร้า ผักชีลาวผัดไข่ยอดของใบใช้รับประทานกับลาบ และยังช่วยชูรสชาติอาหารอีกด้วยใบ 33 ผลนิยมนำมาบดโรยบอฝรั่งบดหรือสลัดผักเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติของอาหาร ผล 34 ประโยชน์ของผักชีลาวใบสดและแห้งนิยมนำมาโรยบนอาหารประเภทปลาเพื่อช่วยดับกลิ่นคาวใบ 35 น้ำมันผักชีลาวนำมาใช้แต่งกลิ่นผักดอง สูตรน้ำซอสของหวานและเครื่องดื่มรวมไปถึงเหล้าด้วย น้ำมันผักชีลาว